ค่ะมาอีกรอบนะคะ อันนี้ก็เป็นพี่ไข่วัดเจดีย์ที่เป็นองค์ original เนาะ เมื่อสักครู่ยังไม่ได้พามาดูตรงนี้นะคะ ก็ พามาดูไว้ว่าเป็นองค์ที่เขาห้ามปิดทองอะนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นองค์เดิมดั้งเดิมที่อยู่มานานแล้วนะคะส่วนสององค์ที่เมื่อสักครู่ก็จะเป็นองค์ที่ คอยรับแขกเนาะอันนี้ก็จะเป็นองค์ที่ห้ามปิดทองนะคะ ให้ดูอีกทีนึงก็มีนักท่องเที่ยวมา ถ่ายรูปมาอะไรกันเยอะมากนะคะก็อธิษฐานนะคะอธิษฐานจิตนะ สำหรับท่านที่ต้องการ จะสื่อสารกับท่านอะไรอย่างนี้นะคะ แอดมินก็ เดี๋ยวแอดมินก็จะไปละ นะคะ ก็พามาดูองค์นี้นะ นักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ โอเค นะคะอธิษฐานขอพรท่านเอานะคะ โอเค
เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราจะทำบุญอย่างนี้
โอเค เยอะมาก โอเค
พี่เดี๋ยวถ่ายให้ไหมคะ เดี๋ยวนิดส่งให้
เยอะมากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะคะ โชคดีทุกท่านร่ำรวยทุกท่านค่ะ